ไปที่จังหวัดชัยภูมิกันบ้างครับ ชาวบ้านห้วยหมากแดงครับ อยู่ที่ตำบลท่าหินโงม อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับ สามารถปลูกสตรอเบอรี่ในช่วงหน้าแล้งได้ผลครับ เพราะว่าสภาพอากาศทั่วไปนั้นยังหนาวเย็นอยู่ครับ ผู้ชมครับสตรอเบอรี่ในแปลงนี้เป็นของนายพุทธศรีชาแอนนะครับ ชาวบ้านห้วยหมากแดงหมู่ที่ 5 ตำบลท่าหินโงม อำเภอเมืองชัยภูมิครับ ซึ่งใช้วิธีการปลูกในกระถางทั้งวางแบบบนพื้น และยกสูงจากพื้นดินนะครับ นายพุทธยืนยันว่าตำบลท่าหินโงมสามารถปลูกสตรอเบอรี่ได้ผลดีทุกฤดูนะครับ เพราะมีอากาศเย็นตลอดทั้งปีทำให้สตรอเบอรี่แทงไหลออกมาเป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นไหลที่มีคุณภาพขณะที่ชาวบ้านบางคนนะครับ ตอนนี้หันมาปลูกสตรอเบอรี่และประสบความสำเร็จนะครับ แทนการปลูกยางและก็มันสำปะหลัง สร้างรายได้ปีละ 1-2 แสนบาทครับ ส่วนการปลูกในกระถางนอกจากความสะดวกแล้วนะครับ ยังสามารถขายเป็นไม้ประดับได้ด้วย เพราะที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวนิยมซื้อแบบยกกระถาง โดยขายกระถางละ 100 บาทครับ ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันครับ
ปลูกได้ทุกพื้นที่ครับ ขอการดูแลมันครับ
อ๋อ
เรามีการดูแล ถ้ามันร้อนจัด อย่าเอาไว้ร่มมาก ถ้าร่มมากมันจะไม่เป็นลูก
อืม
ต้องเอาให้มีอากาศแดดด้วย แล้วก็เองต้องรดถ้ามันแดดจัด อย่าให้น้ำอย่าให้ดินหน้ามันแห้ง แล้วรดน้ำไว้ตลอดเลย ถึงแดดก็ต้องรด
อืม
รดไว้ มันจึงไม่เกิดโรคครับ
ทางเหนือเขาปลูกใส่พื้นทำไมของเราใส่กระถาง
ผมอาศัยว่าผมไม่ได้ไม่อนุมัติว่าจะขายลูกอย่างเดียวครับ
อ๋อ
ผมขายเป็นกระถาง ใครชอบเออครับ
กระถางก็ขาย
ชอบใครชอบกระถางไหนก็เรียกคัดเอาเลย